ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ เป็น STI Performance ที่มันต่างกันก็คือนี่มันจะมีชุดสเกิร์ต คือมันจะมี part ชุดแต่ง STI ก็จะมีค้ำโช้คที่ฝากระโปรงหน้า จอ ทีวีด้านหลังเบาะคนขับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าเผื่อลูกค้าบางท่านที่อยู่ไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทางนะช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็กำลังจะระบาดอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องของการเดินทางต่างๆ เป็นอุปสรรคขึ้นมาทันที แต่ในยุคนี้มันเป็นยุคใหม่แล้ว การสื่อสารแล้วมันง่ายโลกมันแคบลง วันนี้ก็จะพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Subaru XV นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นสเปคเดียวกับคันที่แล้วที่เป็นสีกากีนะครับ ก็คือเป็น XV 2.0 นะครับ ตัว STI Performance นะครับแต่นี้นะ XV เนี่ยพอมันมาขายในเมืองไทยเป็นรถที่ ใช้กันอย่างแพร่หลายต้องใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถนะครับ การใช้งานของคนในบ้านเรานะครับยุคสมัยนี้นะครับผมว่ารถ segment ประมาณนี้ขายดี นะครับเราเป็นที่ต้องการของตลาดก็ขอแนะนำก่อนก็คือว่าตัวนี้นะครับเป็น STI Performance นี่มันจะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างนะครับ กับตัว IP เนาะไอตัวมันจะมี Subaru ตัวเริ่มต้นมันจะเป็นตัว I ที่มันต่างกันก็คือนี่มันจะมีชุดสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ย ที่เป็นของ STI Standard ออกมาจากสเปคของเขานี่นะครับ แท้ Original ตัว STI แท้นะครับ มันจะมีไฟ Daylight อยู่ตรงนี้ด้วย เป็นตัวธรรมดามันก็จะไม่มีชุดนี้นะแต่อย่างอื่นพวกไฟหน้าต่างๆ เหมือนเดิม คันนี้ที่มันพิเศษก็คือปกติถ้าเป็น STI มันจะเป็นตะหน้าแบบตะข่าย นะครับ ซึ่งแล้วแต่คนชอบบางคนก็ไม่ชอบ เจ้าของท่านเดิมนะครับก็เลยไปซื้อกระจังที่เป็นรุ่นนี้มาใส่เพิ่ม ดูลงตัวนะครับ สังเกตมันจะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ มันเป็น STI Performance ก็คือมันจะมี part ชุดแต่ง STI รอบคันนะครับ แล้วก็จะมีค้ำโช้คที่ฝากระโปรงหน้า มันจะมีจอ ทีวีด้านหลังเบาะคนขับ และเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เป็นจอแบบ iPad นะครับ อีก 2 จอนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านท้าย แล้วก็มีสปอยเลอร์ราคา ตรงนี้นะครับ จุดหลักๆของเขาที่เป็นตัว STI นะครับ ที่จะต้องเห็นอย่างชัดๆก็อย่างแน่นอนละสเกิร์ตหน้าที่มันต้องมี daylight นะครับ แล้วก็ จอที่อยู่หลังเบาะแล้วก็ ค้ำโช้คแต่ส่วนอื่นพวกช่วงล่างเครื่องยนต์ body รถต่างๆ option ต่างๆ ก็เหมือนเดิมเป็นตัว standard นะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาสำหรับรุ่นนี้แล้วส่วนใหญ่ซูบารุที่เข้ามาในร้านนะครับ จะเรารู้ตัวเราค่อนข้างรู้ทันทีว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่หาเนี่ย หารถที่มันเป็นตัวท็อป และหาที่มันเป็น mileage ที่มันไม่น้อยหน่อยไม่ถึงแสนนะครับคันนี้ที่ได้มาก็แต่แล้วนะครับ 90,000 97,000 กว่าคันที่แล้วน้อยกว่านี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอรถ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ทะลุ แสน 110,000 120,000 130,000กันมีค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่เล่นหาอยู่ลองแวะมาชมนะครับเพราะคันนี้ก็ mileage ก็ไม่สูงนะครับ นี่ก็จะเป็นสเกิร์ตข้าง นะที่ผมบอกเมื่อกี้ STI สปอยเลอร์นะครับ แล้วก็จะมี ด้านท้ายอีกตัวหนึ่งนะ กล้องหลังนะครับคันนี้เรามีติดกล้องหลังมาให้เพิ่ม ออปชั่นรถต่างๆเสร็จแล้วเราก็มาดูความเรียบร้อยความน่าใช้เม็ดจุดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับฝาน็อตฝาท้าย เดิมไม่มีการขยับหรือถอดออกนะครับยังไม่เคยผ่านการซ่อมมาก่อนนะครับฝากระโปรงซีลต่างๆนะครับเป็นซีลตะเข็บเดิมจากโรงงาน นะครับแล้วก็ดูแบ็คไลท์ของพลาสติก มันก็จะบ่งบอกถึงวิธีการใช้งานนะครับก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับไม่มีรอยถลอก นะครับตัวนี้ก็จะเป็นผ้าม่านสำหรับปิดบังสัมภาระ มีให้ด้วยนะครับสำหรับนี้เวลาที่เรา ขนของที่มีค่าที่ไม่อยากให้ใครมาส่องเห็นแล้วก็ไว้ในนี้แล้วก็เลื่อนม่านปิดเวลาเราปิดฝาท้ายลงปุ๊บ อย่างนี้ปุ๊บ ส่องไปก็มองไม่เห็นแล้วเพราะมันจะมีผ้าใบบังครับสำหรับ XV ก็จะเป็นที่เก็บ งานอะไร อยู่ข้างท้ายมีครบนะครับพื้น ซอกเดิมทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้ตัวนี้ก็จะมีแบบแปะ จะแปะที่แก้มหน้าด้านซ้ายแก้มหน้าด้านขวาแล้วก็แปะที่ฝาท้ายนะครับคำว่า STI Performance สีสันโดยรวมของรถก็เรียบร้อยนะครับจะมีสะเก็ด บ้างก็ประมาณนี้นิดหน่อยนะครับตามมือจับ ถลอกนิดหน่อยอยู่2จุดนะครับแต่สีโดยรวมโอเคใช้ได้ สวย นิดหนึ่งอย่างนี้นะ ประตูต่างๆนะครับซอก ก็เดิมนะครับเดิมทุกบานนะครับเรื่องของพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมรถจมน้ำไฟไหม้อะไรพวกนี้มาก่อนเราก็มีออกใบให้ว่ามันไม่มีแน่นอนนะครับรถที่เราขาย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นนี่ตัวนี้ นำเสนอที่มันเป็น อะไรล่ะ signature ของตัว STI ก็คือเป็นจอ iPad แบบนี้นะครับ หลังเบาะ2จอ ตัว performance ก็จะมีแบบนี้ ครับก็จะให้ดูก่อนเลยว่าสภาพของเบาะนะครับรถคันนี้ไมล์เท่าไหร่ ไมล์ 97,200 นะครับ ที่พิเศษนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า วันที่เราไปซื้อเข้ามาปุ๊บ เราก็ทำการส่งรถไปทางไปที่ศูนย์เพื่อทำการเช็คสภาพความพร้อมนะครับปรากฏว่าไปเจอเรื่องของ ลูกปืนล้อนะครับซึ่งเป็น character ของรถ Subaru XV วิ่งได้ระยะประมาณสัก 80,000 7 80,000 90,000เนี่ย ลูกปืนล้อมันจะเริ่มมีเสียงดังแล้วก็ทำการเช็คปรากฏว่าคันนี้ลูกปืนล้อหลัง นะครับมันมีเสียงอยู่นะครับศูนย์ก็ทำการเปลี่ยนให้เลยนะครับซึ่งเป็น character ของรถ Subaru XV วิ่งได้ระยะประมาณสัก 80,000 7 80,000 90,000เนี่ย ลูกปืนล้อมันจะเริ่มมีเสียงดังแล้วก็ทำการเช็คปรากฏว่าคันนี้ลูกปืนล้อหลัง นะครับมันมีเสียงอยู่นะครับศูนย์ก็ทำการเปลี่ยนให้เลยอะไรผมว่ามันก็ไม่แพงนะราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเองลูกปืนล้อนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องต่างๆก็เช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เรียกว่าพร้อมใช้งาน ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับว่าท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าเป็นรถที่ ไม่ได้มี option อะไรเยอะนะครับก็ง่ายใช้งานง่ายครับมีโลโก้ STI ด้วยเป็นด้ายแดงนะครับนิดๆอยู่ตรงนี้ด้วยว่ารถอ่ะพอมันยี่ห้อนี้ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็บำรุงรักษาง่ายอะไรมันก็ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับ ใครที่เล่นหาอยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับ Subaru XV ขับแล้วไม่ผิดหวังนะครับน้ำมันก็ไม่ได้บริโภคอะไรหนักหนานะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้ปกติ นะเราเป็นรถ5ที่นั่งนะครับไม่ใช่7ที่นั่งไม่เหมือนพวก Captiva พวก Chevrolet แต่พวกนั้นจะเป็น7ที่นั่งนะครับรุ่นนี้พวกนี้ก็จะเป็น5ที่นั่งเหมือนพวก X-Trail นะครับจะสังเกตเห็นที่ร้านก็จะมีรถแนวเนี้ย มาขายค่อนข้างเยอะเพราะเป็นรถที่ต้องบอกว่าลูกค้าให้การตอบรับหรือหารุ่นนี้กันใช้งานประเภทนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าคอนโซลเป็นไงบ้างไม่มีรอยถลอกนะครับเรียบร้อยใครที่หาอยู่และไม่สะดวกเดินทางมาดูนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจมาบางแดด รถมันขับดีครับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับ ใช้ได้เลยปรากฏว่าคันนี้แม่งก็ไม่ถึงแสนด้วยเป็นรถเกือบทุกคันนะครับเท้าแขนก็จะลงประมาณนี้ ม่านตัวนี้เป็นไงบ้างอยู่ในสภาพสวยนะครับบางคันขาดแล้วนี่ก็ฝาปิดใช้ได้ปกติ ถุงเบรกมือไม่มีขาด ที่วางแก้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อ มาดูนะครับ นี่ต้องบอกเลยว่า ใช้กองนะครับเปลี่ยนเมื่อกองนี่ไม่ใช่กองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเมื่อวันที่5เดือน4ปี6 64นี่เปลี่ยนนี่ใช่แล้วเพิ่งเช็คระยะมา แล้วดูห้องเครื่องนะครับอย่างที่ว่า API ปั๊มโช้ค original มันจะต้องมีนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะมีให้จากโรงงานเป็นสเปค standard ปั๊มโช้คกับปั๊มโช้คหน้า ก็ดูแล้วฝากระโปรงนะครับต่างๆมันเดิม ซ้ายและขวา เดิมมันดำเนี่ยมันเป็นคราบที่เขม่าที่ผ่านการใช้งานนะครับบางทีให้ลูกน้องแปรงเยอะๆบางทีสีมัน ก็อาจจะสึกหรอได้ก็เลยให้มันพอประมาณนะครับให้ดูว่ามันเดิมนะฝากระโปรงก็เดิม ตะเข็บเป็นอาร์คต่างๆก็ยังอยู่เดิม อย่างที่บอกว่ารับรถเดิมๆมาดูไม่ยากง่ายครับดูเพจหน่อยเพจอยู่เบ้าโช้คหน้าขวา นะเพจรถอยู่ตรงนั้นนะครับ ฝากระโปรงก็ซีลเดิมทุกอย่างนะครับ ใครหาอยู่นะครับลองเปรียบเทียบดูนะครับ ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับศูนย์บริการมีค่อนข้างเยอะแล้ว ทางร้านส่ง service ให้เองนะครับลูกปืนล้อกับอันนี้เพราะว่าทดสอบแล้วมันมีเสียงดัง ยางนะครับที่ติดรถมานะครับเป็นปี 2019 นะเป็นของ Firestone นะครับดอกนะครับอีกดูยังนิ่มอยู่ ปียางมันใหม่ทั้ง4เส้นนะครับใครที่ได้คันนี้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรละ ยางก็ใหม่ น้ำมันเครื่องก็ถ่ายให้แล้วลูกปืนล้อก็เปลี่ยนแล้วภาษีก็65 ข้างหน้า19ข้างหลังเป็นปี17นะครับน่าจะตอนเปลี่ยนยางร้านยางนี่แหละแต่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ Firestone เหมือนกันรัฐเดียวกันแต่คนละปีนะก็อุปกรณ์นะครับทุกอย่าง book service กุญแจสำรองประวัติรถอยู่ค่อนข้างครบนะครับใครที่หารถประเภทนี้ใช้งานอยู่นะครับก็ลองเอาคันนี้ไปเปรียบเทียบดูประกอบการตัดสินใจช่วงนี้เดินทางลำบากนะครับ โควิดระบาดอีกรอบนึงแล้วยังไงก็ฝาก เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงพร้อมเสมอนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ามีรถรอรีวิวอยู่อีกเพียบเลยนะครับผมสวัสดีครับ